โคลีนคืออะไรมีความสำคัญต่อสมองของเราอย่างไรค่ะ วิตามินคือสารอาหารที่ร่างกายต้องการมากหรือน้อยก็แล้วแต่เฉพาะบุคคลค่ะ หลายคนก็สิฮู้จักวิตามิน A B C D และ E แม่นบ่ค่ะ แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญพอๆกันเลย ก็คือโคลีนค่ะ พอเว้าถึงโคลีน หลายคนอาจสิบอกว่ามันคือกันกับคอลีนบ่พี่บ่คือกันเลยเด้อค่ะ โคลีนก็สิเป็นสารที่ใช้กับน้ำเนาะ แต่ว่าโคลีนเขาคือสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเฮาคำว่าจำเป็นก็คือร่างกายเฮาต้องการซุมื้อและปริมาณที่เพียงพอนำค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาขาดก็สิเฮ็ดให้ร่างกายเฮาป่วยได้ค่ะ โคลีนมีความสำคัญต่อการทำงานของสมองเฮาโดยจะไปช่วยสร้างสารสื่อประสาทค่ะ ซึ่งสารสื่อประสาทสิเฮ็ดให้เฮามีความจำดี การรู้คิด การประมวลผล และมีความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ มีงานวิจัยชัดเจนว่า คนที่ขี้ลืม ลืมคักลืมแน่ เกิดเป็นมื้อมีแต่ลืม ลืมพวงกุญแจ ลืมกระเป๋าเงิน ลืมโทรศัพท์ ลืมปิดแก๊สซุปเปอร์ลืมนะคะ ปรากฏว่าเมื่อได้กินโคลีน ติดต่อกันสองเดือน ความทรงจำสิดีขึ้นสิเซาลืมอย่างเห็นได้ชัดค่ะ นอกจากเขาสิซอยเรื่องระบบสมองแล้ว เขายังช่วยในการทำงานของตับ คือลดการสะสมของไขมันที่ตับ แล้วก็เอาไขมันออกจากตับนำค่ะ แล้วยังลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจกับมะเร็งเต้านมนำค่ะ สารโคลีนเขามีความปลอดภัยสูงค่ะบ่รบกวนยาใดๆทั้งสิ้น มีหลายอยู่ในน้ำนมแม่ ในสัตว์ ไข่ไก่ เนื้องัวเนื้อหมู ถั่วเหลือง เต้าหู้ แล้วก็ธัญพืชต่างๆ สรุปก็คือสมองของเฮาเนี่ยเปรียบเสมือนกองบัญชาการ แล้วสารโคลีนก็เปรียบเสมือนตัวซอยที่เฮ็ดให้สมองของเฮาเนี่ยคิดเร็วทำเร็วจดจำดี แล้วก็ประมวลผลได้ดีนั่นเองค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แฮมนำแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ